สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Mr.Sodag และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mr.Sodag และชาวเกษตรทุกคนด้วยครับ อ่านาฬิกากับอีเวนต์ใหม่อีเวนต์ประจำวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับอ่านาฬิกานี่ครับนาฬิกาเรียกด่วนจาก ซี อี โอ อ่ามันทำอะไรได้ครับ ดึงเขาอะไรดู
ไปไปเข้าไป
เมื่อถึงแลนด์มาร์คตัวเองจะดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่รอบโลกนะครับ
เข้าไปหาอ้ายพุ่นน่ะ
อ่า ถ้าได้ S ก็จะได้หนึ่งร้อยเพชร A ก็ได้สามร้อย S บวกก็ได้ยี่โอ้ A ก็ได้สามสิบ S บวกก็ได้สองร้อยรวมเป็นสามร้อยสามสิบ
ไปแล้วเข้าไป
นะครับ โอกาสจะได้เราต้องสุ่มเครื่องราง A การรวมรวม A และ Lucky เออรวม A กับ A มันจะได้ S เลยนะครับ อ่า ก็มีแค่นี้เราไปดู
ปากเหยียบไป ต้องหัวน้องน้ำไป
อย่าปาก
มึงดิเอาแล้วนะวะ
อย่าปาก
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวนะครับผมขอหยุด อ่า เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อ่า การจะได้นะครับ นี่ครับสุ่ม lucky number นี่ห้าอันนะครับ อ่า มันก็จะมีแบบนี้นะครับ การรวมนะครับ R G A บวกเจ็ดบวกเจ็ดแล้วมันจะได้ S นะครับ แต่ผมก็ไม่ทำให้ดูหรอกครับ อ่า นี่เต๋าใหม่ปีลิง ก็ผมว่ามันก็โหดอยู่นะครับ อีเวนต์เมื่อกี้ทำให้ผมกวนอูเออ ได้กวนอูแต่ไม่คุ้มครับเพราะมันบั๊กเนี่ยครับโอกากมากครับ
เดี๋ยว
นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ อีเวนต์นี้ก็มีไม่มากก็สวัสดีครับ